สวัสดีครับผมมาพบกับช่อง อ๊อก เทน นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพามาดูเครื่อง Ls นะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ปัญหาที่เจอก็คือตัว ตัว balancer นะครับผมนี่ นะครับผมเห็นไหม เขาใส่เป็นลูกปืนเล็กมานะครับผมนี่อันนี้ได้ทำการเปลี่ยนแล้วแล้วก็ตัวนี้ เจีย นะถ้าท่านใดรู้ว่าเจียทำไมก็แนะนำกัน เข้ามาได้นะผม อันนี้ผมใส่เป็นตัวเดิมนะผมเอาแต่ผมใช้ balancer ของแดดนะครับผมเอามาใส่ แล้วตัวนี้เฟืองนี้ตัว balancer ก็ของแดดอันนี้แสงย้อนนะครับผม แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่ตอนประกอบเครื่องจะเจอนะผมเห็นไหมครับ เวลาหมุนแล้วอันนี้หมุนตามนะเกณฑ์ ต้องเช็คดีๆครับเกณฑ์หมุนตามนะผม เราก็ต้อง เราก็ต้องอันนี้นะครับผมต้องหมุน หมุนหมุนหมุนตัวนี้นะ งั้นปิดเพลงก่อนดีบอก มันไม่ได้ยินอันเนี้ยมันเสียงเบานี่นะครับผมเห็นไหมหมุนแล้วหมุนหมุนตาม หมุนเครื่องแล้วมันหมุนตามแล้วผมมันติดเดี๋ยวต้องหมุนตัวนี้นะผมต้องหมุนไปเดี๋ยวผมทำการหมุนแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็ได้ทำการหมุนแล้วเห็นไหมครับอันนี้ มันต้องไล่หานะต้องหมุนไล่หาดูครับไม่มีเสียงเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่นิ่งนะครับผม ตัวเกณฑ์สตาร์ทอยู่นิ่ง นะเล่นตัวได้เราต้องเช็คให้ดีนะครับผมเวลาประกอบ อันนี้ ถ้าเราประกอบนะครับต้องเช็ค ไล่เช็คให้ดีนะครับผม เช็คดู ความถูกต้องนะครับผม อันนี้ก็ mark ต้องตรง เดี๋ยวผมทำการประกอบนะครับผมเดี๋ยวตอน ตอนเสร็จจะมาถ่ายตอนสตาร์ทเครื่องเช็คเครื่องให้ดูนะครับผมเดี๋ยว ตัดไปตอนเสร็จเลยนะครับผม อันนี้ก็ได้ทำการประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับผมนี่มาถ่ายตอนเสร็จให้ดูนะครับผมนี่ ปัญหาปัญหาที่เจอนะครับผม ตอนนี้มีอยู่สองจุดนะครับผม ก็จะมีตัว เกียร์นะครับผมเกียร์ยังใส่ยากอยู่นะครับผมยังขัดขัดอยู่ แต่ไม่ถือว่าใส่ยากมากนะ ไม่ใส่ถือว่า ใส่ ยาก นะครับผม แต่คือว่ามันติดติดขัดขัดนะครับผมมันเหมือนแบบว่าใส่ไปปุ๊บมันไม่ลงนะครับผมเห็นไหมมันมันมันเหมือนว่าเราจับไปปุ๊บมันไม่ลงล็อกนะครับผม เนี่ย ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้สาเหตุว่าเกี่ยวกับการเรา เกี่ยวกับเราประกอบไม่ดีหรือว่า เกี่ยวกับระบบเกียร์ไม่ดีนะครับผมแล้วก็ตัวคาบูนะครับผมเห็นไหม จะเป็นเค เคเหลี่ยมนะครับผมจะเป็นของของเทียมนะครับผมเวลาเรา ขับปกติไม่มีปัญหาเลยนะผมแต่พอเราเร่ง เครื่องแบบ อัดหนักๆไปนะผมมันมันวอดนะครับผมมันจะวอดนะครับผมเนี่ยผมไอตัวนี้ก็เปลี่ยนน็อตใหม่นะผมริมจานไฟแตกน็อตก็มีการตัวเมียหวานนะครับผมจานไฟก็เปลี่ยนใหม่นะผมเพราะว่าตัวร่อง ตัวร่องริมจานไฟมันเสียผมเลยทำการเปลี่ยนเอาของเด็ดมาใส่นะผมเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู ตัดง่ายนะผม เร่งติดมือนะผม อันนี้ก็ อันนี้ก็ติดมือนะครับผมเร่งติดมือนะครับผม เดี๋ยวจะมาแก้ปัญหานะครับผมที่ว่าใส่เกียร์ยาก กับคาบู วอร์ดนะครับผมเหมือนน้ำมันไม่พอนะผมเวลาเราวิ่งรอบสูงไปน้ำมันจ่ายไม่พอนะครับผมตัวเสื้อตัวนี้ก็ยังเป็นไซส์ร้อย ยังไม่เปิดผมยังยังดีๆอยู่แต่คลัตช์ก็มีอาการตึงหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาเช็คหลายอย่างนะก็เดี๋ยว ถ้าจะทำเพิ่มยังไงเดี๋ยวมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูนะครับผมก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม